หกเจ็ดแปดอายกหนึ่งสองมาสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาเอวมา สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไปสวัสดีครับต่อมาสองแล้วสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วสองแล้วหนึ่งหนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดขึ้นมา อ่ะสองแล้วสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาล็อกมา อามิตรพูด สี่ห้าหกเจ็ดแปดไปแล้วมาอ่ะมาค่ะมาครับทำได้ไม่ต้องอายไม่ต้องอายสี่ห้าหกเจ็ดแปดเริ่มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาไปเก็บมาเริ่มสอง สามเริ่มสี่ ห้า หก เจ็ดว่าอะไรมาหนึ่ง สองเริ่มสาม สี่ ห้า หกสวัสดีครับหก เจ็ดต่อไปต่อมาสองเริ่ม สาม สี่ ห้ายกต่อขึ้นหกไม่ต้องอายลูกมาใกล้ๆเจ็ด สองแขนเวียนหนึ่ง สองไป สาม สี่ ห้า หก เจ็ดหน้ามา ไปเท้าแปดห้า หก เจ็ดเอาขึ้นบนหนึ่ง สองเร็วสาม สี่ ห้าแล้ว หก เจ็ดมาคู่หนึ่ง สองได้ สามยกขึ้น สี่ ห้า หก เจ็ดทำมา สองแล้วสาม สี่ ห้า หก เจ็ดพัก พักสองแล้ว สาม สี่ ห้าเซ็งไหมนะครับหก เจ็ด หน้ามา สวัสดีครับ ค่ะสามแล้วสี่แล้วห้า หก เจ็ด สามแขน หนึ่ง สองไป สามเรื่อยๆ